พี่นุ้ยข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นเนาะวันนี้เป็นไง
ค่ะ ใช่ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เมฆด้วยนะคะ โดยส่วนตัวเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เคยแบบร่วมงานแบบว่าเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าได้เคยสัมภาษณ์พี่เมฆก่อนที่พี่เมฆจะป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ตอนนั้นยังสัมภาษณ์อยู่เลยว่าพี่เมฆแบบว่าหูเป็นคนออกกำลังกายเนาะแข็งแรงแล้วแกก็วิ่ง วิ่งแบบเยอะมากเลยตอนนั้นน่ะแกวิ่งแบบว่ากลางวันก็วิ่ง
ค่ะ
ตอนกลางคืนก็วิ่งตีรอบตี 3ก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ย พอได้ทราบข่าวว่าไม่สบายก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน เพราะว่าคิดว่า พี่เมฆน่าจะร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่เมฆ
ประมาณสัก2-3ครั้งใช่ใช่ใช่ก็เจออยู่แล้วก็เจอตามงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนั้นนอกจาก ค่ะนอกจากเรื่องวิ่งแล้วได้แง่คิดอะไรจากแก
นึกว่าแกเป็นนักสู้นะ
เออ
การที่เป็นโรคอย่างพี่เมฆเนี่ยน้อยคนที่จะเป็น แล้วดูจากอาการแล้วอ่ะคือเราเจ็บปวดทุกวัน
ค่ะ อืม
แล้วพี่เมฆเนี่ยเลือกที่จะสู้เลือกที่จะยอมรับถ้ามองในอีกมุมนึงที่หลายๆคนบอกว่ามีเป็นแบบเป็นบาปเป็นกรรมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าที่แกไปแก้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นุ้ยก็มองว่าแกยอมรับและแกก็ชดใช้ให้หมดไปเลยชาตินี้อย่างเงี้ย
อืม
นุ้ยว่าแกก็สู้นะ เพราะว่าคิดดูสิคนเรา 365 วัน 24 ชั่วโมง
ค่ะ
ทุกวินาทีทุกชั่วโมงเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่แกก็แบบยอมรับและแกก็สู้
อืม ค่ะ
ไม่ถอยแล้วก็ไม่ได้คิดสั้นอย่างเงี้ย
เออ เออ
นุ้ยจะบอกเลยว่านับถือหัวใจของแกเหมือนกันหัวใจนักสู้ของแกใช่
ตอนพอได้สัมภาษณ์เสร็จเมื่อ5 ปีที่แล้วหลังจากนั้นพี่นุ้ยก็ได้อ่านข่าวนะคะก็ติดตาม
เออติดตามอาการแก
ใช่ก็ติดตามตลอดติดตามตลอดก็เหมือนกับแบบว่าเป็นพี่ๆในวงการบันเทิงอะเนอะเราก็แบบเห็นข่าวแกเราก็ต้องหยุดอ่านว่าอาการแกเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบแกดีขึ้นแกได้แบบว่าแกได้ไป
เป็นไงบ้าง
ทำงานหรือออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่อยยังชั่วขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจเบาใจแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อะไร ผลงานที่ประทับใจ
เออนั่นแหละ
แม่นาค
แม่นาคเนาะ
<laughs> ทุกคน
พระเอกร้อยล้านเรื่องแรก
เรื่องแรกแล้ว character พี่เขาก็คือแบบเกิดมาเพื่อเป็นพี่มากในเวอร์ชั่นแบบ ไทยไทยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็คือแบบใช่เลย ถ้าชายไทยก็คือต้องเป็นพี่เมฆวินัยไกรบุตรใช
ค่ะพี่นุ้ยคะถ้าพูดในมุมความเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยแกไม่ได้สู้เพื่อตัวแกเองแกก็ยังสู้เพื่อลูกด้วยยังไงบ้าง่
่ ใช คือนุ้ยอ่ะไปถ่าย feed ที่ TikTok อะเนอะก็เห็นว่าแบบลูกสาวก็ดูแลไม่ห่าง
ค่ะ
แล้วก็ลูกสาวก็ยังแบบ
ใช่ใช่ใช่
ยังเล็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นุ้ยเชื่อว่าเป็นครอบครัวการส่งผ่านเรื่อง
เออ
หัวใจที่เข้มแข็งเนี่ย
เออ
ที่พี่เมฆสู้แล้วพี่เมฆแบบว่า อดทนอยู่กับโลกนี้จนผ่านในวันเนี้ยโลกเนี้ยไปแล้วเนี่ย
อืม
จะส่งผ่านไปที่ครอบครัวของพี่เมฆแล้วก็ส่งผ่านมาถึงเราด้วยนะ
อืม
ให้เราแบบเข้มแข็งอะไรเงี้ยให้เราแบบเป็นนักสู้เหมือนพี่เมฆใช่
เป็นอีกหนึ่งที่ทราบข่าว
อ่ะเพิ่งเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
คือเปิดฟีดมาแล้วก็แบบตกใจว่าหู
อ่าเห็นฟีดอ่ะ
หุยพี่เมฆจากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ก็บอกว่าครั้งหนึ่งเราเคยเจอกันเราเคยพูดคุยกันเราได้แง่คิดดีๆพี่เขาเป็นพี่ชายที่น่ารักเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในความทรงจำพวกเราตลอดไปใช่แล้วก็บุญใดที่นุ้ยทำอ่ะนุ้ยก็ขอแบบโมทนาบุญที่นุ้ยทำทั้งหมดเนี่ยให้พี่เขาเดินทางสู่สุคติภูมินั่นเองค่ะ